ครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะขอนอกเรื่องจากเรื่องคอมพิวเตอร์หน่อยนะครับ แต่ก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าทำเป็นคลิปนะครับ แต่พอดีเจอ ปัญหานะครับ ตัวกล้องโดม ผมมีกล้องโดมอยู่นะครับ กล้องโดม กล้องเป็น IP Camera นะครับ เป็นกล้องโดม เสร็จคราวนี้ อยากจะถอดมัน ถอดตัวฝาครอบมันออกมาฉีดสเปรย์พ่นไล่ความชื้นนะครับ มันถอดไม่ได้ครับ เพราะว่าน็อตหัวมันบานหมดนะครับ ขันไปขันมาหัวบานถอดออกไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็ เอ๊ะว่าจะทำยังไงดี ก็เลยไปหาวิธีใน อินเทอร์เน็ตมานะครับ ก็เจอชุดนี้นะครับ ชุด ถอนน็อตที่มันหัวเสียนะครับ คุณจะเห็นในภาพนี้ไหมครับ ของผมจะเป็นชุดใหญ่หน่อยนะครับ เป็นฝีมือการ ทำของพี่จีเรานะครับ ใช้เวลาส่งก็หลายวันหน่อยนะครับ เกือบ10 วันนะครับ แต่ว่า คุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าใช้งานได้จริงแล้วก็แข็งมากนะครับ เจาะลงไปที่ไอตัวน็อตที่หัวเสียใช่ไหมครับ ใช้ตัวนี้เจาะลงไป โอ้โห เจาะแบบ ได้ผลเลย เพราะว่ามันแข็งมากนะครับ จัดว่าใช้ได้ดีนะครับ ราคาประมาณ 300 กว่าบาท ผมสั่งมาจาก Shopee หรือ ลาซาด้า ก็จำไม่ได้ ถนัดนะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ น็อตหัวเสียหัว รูดอะไรแบบเมื่อกี้นะครับ หัวบานๆนะครับ ขันไม่ออกนะครับ คุณไป search หาในอินเทอร์เน็ตนะครับ หาประมาณว่าชุดถอน น็อตหัวเสียนะครับ มันก็จะไล่ขึ้นมาเลยนะครับ มีหลายแบบนะครับ มีทั้งเป็นชุด 4 อัน หรือว่าจะเป็นชุดใหญ่อย่างนี้ก็มีนะครับ ก็ลองหากันดูกันนะครับ คราวนี้มาว่าถึงวิธีการ ถอนน็อตนะครับ เดี๋ยวตาม คราวนี้จะมาว่าถึงวิธีการถอนน็อตที่หัวเสียออกมานะครับ คุณจะเห็นในภาพไหมครับ ชุดนี้เขาจะดีมาก เขาจะมีตัว ต่อมาให้นะครับ ตัวต่อเนี่ยครับ พวก bit holder ADP อะไรนะครับ ต่อน็อตให้เพิ่มความยาว ระหว่างสว่าน อ๋อ ผมลืมบอกไป สิ่งที่คุณต้องมีนะครับ สว่านไร้สายก็ได้ หรือสว่านไฟฟ้าก็ดีนะครับ สว่านไฟฟ้าก็ค่อยๆกดแล้วกัน เพราะแรงมันเยอะนะครับ คราวนี้นะครับ เนี่ยคุณจะเห็นไหมในภาพเนี่ยครับ เราก็เอาตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปที่ตัวสว่านเรา แล้วก็มันจะเป็นเหมือนตัวต่อเพิ่มความยาวนะครับ เสร็จคราวนี้นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการจะถอนน็อตที่หัวเสียออกมานะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูภาพ วิธีการนะครับ คุณจะเห็นตัวน็อตตัวนี้ไหมครับ ถ้าผมเรียกผิดขอโทษ ตัวดอกสว่านตัวนี้นะครับ คุณจะเห็นนะครับ คุณเอาดอกสว่านตัวแบบนี้นะครับ นำลงไปก่อน ดอกสว่านตัวแบบนี้ครับ นำลงไปก่อนนะครับ วิธีการนำนะครับ ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้ปั๊บสว่านให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา ไปทางด้านซ้ายนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปทางด้านซ้าย เสร็จแล้วนะครับ พอกะว่าเจาะได้ที่ดีแล้วนะครับ ให้คุณถอดออกมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ เดี๋ยวดูในภาพนะครับ พอตัวนี้เสร็จนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับให้คุณเอาตัวนี้เจาะนำไปก่อนหมุนทางซ้ายนะครับ คราวนี้นะครับคุณจะเห็นในภาพไหมครับนี่ครับ ในภาพนะ อันนี้คือตัวที่2ตัวที่2ให้คุณตามไปนะครับเอาตัวนี้ตามไปโดย เช่นเดิมครับให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปทางซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ถ้าว่ามันไม่ออกนะครับก็พยายาม กดลงไปหน่อยนะครับแล้วก็หมุนทางไปทางซ้ายทวนเข็มนาฬิกา มันก็จะดึงออกมานะครับบางทีนะครับผมจะมีตัวน็อตอยู่ตัวนะครับ ออกตั้งแต่ดอกแรกนะครับบางทีมันก็ออกตั้งแต่ดอกนี้เลยครับ มันเหมือนกับมันไปดึงขึ้นมานะครับแต่หลักๆก็คือให้เอาดอกนี้นำก่อนเอาดอกนี้นำก่อนเป็นดอกแรกนะครับ ดอกที่1นำก่อนหมุนทางซ้าย เสร็จ คราวนี้นะครับก็เอาตัวนี้ตาม อันนี้ก็เช่นเดิมครับตัวที่2หมุนทางซ้ายเหมือนเดิมครับก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะถอนขึ้นมาได้นะครับแต่ต้องขอโทษทีไม่ได้มี คลิปตอนที่ว่าถอนตัวน็อตขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนแรกไม่ได้ กะตั้งใจทำเป็นคลิปนะครับแต่ว่าเอ๊ะไหนๆก็ เราก็ดีใจนะครับตอนถอนน็อตออกก็มาทำเป็นคลิปดีกว่านะครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ รบกวนฝากกดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ